สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ฟ้าก็ได้พาเพื่อนๆมา ทำบุญนะคะทำบุญโรงทานเนาะก็จะมี ผู้คนจำนวนมากเนาะค่ะก็ได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ได้มารับของแจกเนาะค่ะเป็นอาหารต่างๆเนาะค่ะที่ผู้คนก็จะนำมาเนาะทำบุญแล้วก็มาแจกจ่ายกับพ่อแม่พี่น้องของเราเนาะค่ะเนาะ มาทางโซนนี้ก็จะเป็นการปิ้งย่างของหมาล่านะคะเนาะเป็นอาหาร ที่กำลังนิยมกันนะคะที่วัยรุ่นก็ชอบทานชอบกินนะคะเป็นหมาล่าปิ้งย่างเนาะจะเพิ่มรสเด็ดรสเผ็ดเนาะค่ะ ในแต่ละหมวดหมู่ก็จะเป็น หลากหลายอาหารเนาะมาโซนนี้ก็จะเป็นโซนของไก่ย่างนะคะเพื่อนๆตัวใหญ่มากนะคะไก่ย่างไก่ปิ้งไก่ย่างเนาะค่ะเนาะก็เอามาไว้สำหรับแจกให้ พี่น้องของเราเนาะค่ะเนาะที่จะได้ เข้าแถวรอการ รับของแจกของแจกอาหารมากมายเนาะ คนไหนที่ชอบอันไหนก็รอแถวนั้น